ไปดูที่นอนดิ มาดิ มาก่อน นึกว่าไม่อยู่ ลองแวะดู <coughs> โอ้เขาทำที่นอนให้ตรงนี้เหรอ <coughs> เนี่ยที่นอนหนูเหรอ โอ้โห ป้านี้ยังนอนไม่ลุกอีก นะแม่ตักข้าวให้ไป น้ำก็ไม่มีแล้วตักน้ำก่อนตักน้ำก่อน ว่าแล้วมาทุกวันไม่เคยเจอค่ะไป นอนอยู่ในนี้เอง ไปตักน้ำก่อน น้ำก็ไม่ตักมาให้ น้ำก่อน น้ำให้แม่น้ำให้ ไหลไหมล่ะน้ำ น้ำไม่ไหลอีก อ้าวเขาตัดไปแล้วมั้งน้ำนะหยดหนีหมด น้ำไม่มีละ อันนี้น้ำอะไร น้ำยาหรือเปล่า โอ้ คุณ อ่ะตักน้ำให้ น้ำอะไรไม่รู้ในถังนะน้ำยาหรือเปล่า น้ำยาหรือเปล่า อยู่ในถังนะมียาเปล่าเนาะ อ่ะตักข้าว โอ้โหเมื่อวานกินเกลี้ยงเลยเหรอ เด้อวานหนูกินข้าวเกลี้ยงเลย ปลากระป๋องอีกกระป๋องหนึ่ง เด้อ อันนั้นก็ปกป่องปลามาให้เหรอ อันมาเอากระป๋องปลามาให้อ๋อ ไม่ร้อนแล้วไม่ร้อนแล้ว อ่ะน้ำหมูเนี่ย เห็นปลาหมูนั่นนะลงไปแล้ว อ่ะ มานี่เดี๋ยวเขามาแย่งกินมาแม่ไว้โอ้ร้อนนี่ว่านึกว่าไม่ร้อน นึกว่าไม่ร้อน ร้อนมันร้อนลูกมันร้อนเดี๋ยวค่อยกิน อ้าวลงตั้งนานแล้วทำไมร้อนน่ะ ทำไมมันร้อนวะ ร้อนไหม เอาลงตั้งนานแล้วทำไมร้อนวะ ฮะไอ้ขาว กินได้ป่ะ อือหือน้ำมีแต่ลูกน้ำทั้งนั้นเลย อันนี้น้ำลูกอ่ะ น้ำก่อน น้ำใส่ก็ไม่ได้อีก ใส่ข้าวเต็ม ค่อยๆกินไปลูกค่อยๆกินไป ค่อยกินร้อนก็กินน้ำ ค่อยกินนะมันร้อน โอ้ไม่ไปไหนเลยนอนอยู่ในตู้อบนู่น ได้ยินเสียงคนก็ไม่ออกมาหรอกนอนอยู่ในผ้านะร้อนจะตายนั่นนะแดดก็ส่องมา ทำไมไม่ออกมาเดินเล่นล่ะฮะ ออกมาเดินเล่นข้างนอกเนี่ยลมร่มเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นอนเนี่ยเย็นจะตาย ให้มันเย็นก่อนลูกให้มันเย็นก่อน เย็นก่อน นึกว่าเย็นแล้ว อยู่ในถังไม่เย็น กินครับกินครับ ให้มันเย็นก่อนก็ได้ ให้มันเย็นก่อนเป่าครับเป่าพ่วงพ่วงครับ เออนั่งเฝ้าเลย นั่งเฝ้านี้แหละ อะไรกัด มัด เห็บมันกัด นอนเฝ้านั่นแหละให้มันเย็นก่อนนะไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว นะเอา ทำไมงั้นน่ะ ทำอะไรงั้น มันร้อนทำไงล่ะ น้ำใส่มันก็ เป็นน้ำจึงอีก ไปกินนู่นน่ะไปกินให้หมด มันร้อนมันร้อน ไปกินไป เนี่ยไปแล้ว เดี๋ยวมืดอีก อยู่บ้านแหละกินแล้วก็เข้าไปนอนม่องหมด